สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเข้าป่ากันนะคะ เข้าป่าจับไก่ เข้าป่าจับไก่ เข้าป่ากินแกงป่าไก่นั่นเอง แกงป่าไก่ใส่ใบยี่หร่านะคะ อ่ะ สับไก่ก่อน พอดีไปตลาดเมื่อเช้า เขาลืมสับไก่ให้ ซื้อของเสร็จแล้วก็เดินหนีตามเคยนะคะ สั่งของเสร็จแล้วก็เดินทั่วตลาดเลยนะคะ กลับมา อ้าว ไก่อยู่ในถุง มาถึงบ้าน ไม่ได้สับนั่นเองค่ะ ขออนุญาต อ้าว กระโดดไปเลย ขออนุญาตสับไก่นะคะ ขออนุญาตสับไก่ก่อน นี่ค่ะ ใส่ไปแล้วค่ะ ไก่เพื่อนๆ ใส่ไก่ไปแล้วเราใส่เครื่องปรุงก่อนนะคะ อุ้ย เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ใส่หลายแซ่บหลายคือเพิ่นว่าแหละ ใส่แค่นี้ก่อน มาเติมเกลือนิดหน่อยนะคะ เติมเกลือค่ะเพื่อนๆ เติมเกลือไปแล้วเราก็จะมาใส่มะเขือค่ะ แกงป่าเรานะคะ ใส่มะเขือเปราะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมา อันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ เราก็จะมาใส่พริกไทย พริกไทยเม็ดนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ อุ๊ย ลืมไม่ได้ กระชายด้วยค่ะเพื่อนๆ กระชายนะคะ แกงป่านี่ขาดกระชายแล้วก็เหมือนอาบน้ำไม่ได้ทาแป้ง <laughs> ไม่หอมว่าสันเถาะ <laughs> นะคะ เราก็มาหั่นนี่ค่ะ แซ่บบ่แซ่บกะ โอ๊ย แซ่บคือเก่านะคะเนาะ แซ่บคือเก่านะ อันนี้เป็นพริก อ่ะ ขาดอย่างเดียวคือ นะคะ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บนึง เราก็จะมาชิมอีกทีนึงนะคะ เพื่อนๆ ดูใบยี่หร่านะคะ ขนาดนี้เราก็จะมานั่งเด็ดใบยี่หร่ารอเนาะ ไป รอเดือดก่อน เด็ดใบยี่หร่ารอแล้วค่ะเพื่อนๆ อุ้ย เยอะเกิน ใบยี่หร่า ซื้อมาตั้งแต่เช้านะคะ เอามาชิมรสก่อนก่อนค่ะ โอ้ย แซ่บ แซ่บ อ่ะ ใส่ใบยี่หร่าไปเลยนะคะ แกงป่าใบยี่หร่า วันนี้เราไม่ใส่ใบกะเพรา เราเปลี่ยนเป็นใส่ใบยี่หร่าแทนนะคะ เห็นเขาบอกว่ามันแซ่บค่ะ เนี่ยค่ะ อุ๊ย ใส่อีกเยอะๆ ดีกว่านะคะเพื่อนๆ นะ ใส่เยอะยิ่งอร่อยใช่ไหม คุณนะ โอ้ เต็มอยู่ เพื่อนๆ คะ มาดูสิคะ อ่ะ ตากล้องขยับมา โอ้ย นี่ค่ะ แกงป่าใบยี่หร่านะคะเพื่อนๆ อุ้ย เข้าปากกันวันนี้น่ากินไหมคะทุกคนนะคะ อร่อยอร่อยจังเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่หม้อเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แกงป่าใบยี่หร่ากัน อ่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ ไป ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ